อีพ่อ พ่อสิมายำน้ำให้เป็นตอนคือตมจังใดน้อ ลูกบ่พอกะใจเอา พ่อบ่ฟังหรือใดแล้ว เม่นสิโย เอาแก้วนั้นมาวางกองให้ท่วมโลกต่อให้สิบหมื่นล้านพลอยแก้วเพชรนินลูกบ่กินดีรับว่าสิตกลงได้ขออยู่ไปจนว่าเท่าบ่เอาไปก็ตามยา คนสิคุมนินทาว่าอีเท่าข้างบ้านยังใครบ้างก็ทุกข์ใจ พ่อเคยเก่งจนชี้ไม่ให้กลับกลายเป็นนกก็จริงละแต่สิมาบังคับลูกปัตตานั้นมีกู บ่มีทางสำเร็จได้ ได้ไข่เศร้าสาเลิกคิดว่า ลูกนี่เสือปัตตา ปัตตาสิให้เป็นนกไม่ทางเป็นได้ยาสิวัง พอบ่ฟังคำอ่อนตอนหลังๆสิหูดอกสิว่าลูกนอกคอกเอาแต่พอสิเอิญบ่ขัดเทเตสิจา สิว่ามากะเชิญได้บ่ เสียใจ ที่ลูกเลย แม่นขาขาดกะสิเบินขั้นในเอาโคสอนมานอนรวมยาสิวังแม่นสิให้ติดตารางหรือแม่นขังเอาไว้จักสิบปีให้รับปาก ยากอยู่ดอกพอขา ยากอยู่ดอกพอขาทั้งสิเออรับคำเอาลงตำในครกกะบ่เออทั้งเออนายอำเภอสันฟ้องตัดสินประหารโทษก่อนสิถึกดาบเงา ดาบเงา นางยังเบาว่าบ่เอาว่าบ่เอาอีพอเออ
มันยากกว่านั้นบ่ปฏาจาราพ่อบอกกับหัวมันดีปานนั้นตัวลูกหลา
แม่นพระอินทร์ลงมาเบา ว่าเอาสา เอาสาปัตตาโลกผูกแขนข้างมัดเท่าแล้วเวียนเบาพูดอ่อนปัตตานังนาดน้อยกะบอกห่วงยอมรับบีบขมับทับเล็บกะบอกกลัวทั้งสิ้น ดินสิกลายเป็นน้ำภูเขากลายเป็นทองคำเหลืองอารามก็ตามเสอ ปลาสิใหญ่โทสร้างนกกะยังดำจังเมือหรือแล้วจังสิเอาเต้าสิมีงาโคงอีกะตายสิมีเขา จังให้เอาผัวสอนบ่สะอ่อนสอนยวน ต่อให้ขอนโนแก่นหล่อนมันมีใบเกิดงากะบ่บังหัวสายาสะเว้าให้เมื่อยลิ้นเลียบเศร้าเว้างดสา คุณพ่อแม่ใหญ่กว่าฟ้า หนักกว่าธรณีโลกบ่เคยย้ำยันก้าวประนามพ่อคลัง ยังยำจริงย่อยองสรรเสริญทุกเศร้าคำบ่เคยว่าสิเหยียบยำเนรคุณทอกอยยังกลอยเบาระลึกทาง ขอบูชาไว้เหนือกล่าวยามหลับนอน สีเขาบน ไหวคุณพ่อแม่ก่อนบอกเคยปาลาทิมพ่อคลั่งให้สั่งดู ลูกบ่เอาโคสอนคงบ่แมนเนราคู บาปหรือบุญคุณมีจริงเที่ยงตรงเพิ่นสอนไว้ คนมีใจเป็นวนาปตานังกะโดยดังบ่ผิดเพื่อนจากคนอื่นทองเมื่อหิวอยากเข้าแม่นเกินได้กะบ่ลง ความประสงค์บิดาไทยอยากเห็นนางมีคู่ลูกกะอันสาผู้หมดเสียงบ่อาจเทียง เตียงเครื่องขัดของเครื่องหัวใจของลูกอยู่ ลูกว่าท่านอยากมีคู่เป็นสี่สิบคำบน หรือแสนคำออดอ่อนนางยังเบาว่าบ่เอาว่าบ่เอาดอกพอเออ เอาจังสีสะพอเนาะ
เอาจังไหน
ปฏาจาราถามแน่เจ้ารับมันเพิ่นตอนใด
รับมันกันเมื่อเช้านี่ครับแม่เจ้าตอนเจ้าอยู่ทั้งสั้นที่เจ็ดนั่นน่ะ
โอ้กะดีตัวพอเอาจังสีซะเนาะ
เอาจังไหน
เพื่อบ่เสียหน้าเสียตาทั้งสองกรรมสองฝ่าย
ว่ามา
ถ้าบ่ท่านขามมือขามเว้นพอนำไปเอาเงินไปขึ้นเพิ่นละก็บอกให้เพิ่นตั้งใจมาไม่พูดออกพรรษาปีสิมาพุ่นแม่พอจังให้เพิ่นมาไม่หมันไม่
ว้ายมันก็เสียสัจจะเศรษฐีตัวลูกหลา
เอาเจ้าย่านเสียสัจจะย่านเสียหน้าเสียตาเสียชื่อเสียงสันติ
จังสัน
ไก่อีแม่แตงแท่นสนั่นตัว
ว้าย เจ้าสร้างหาว่าแท้
มาหาว่าแล้วเว้าของสิแล้วก็เจ้าย่านเสียหน้าเสียตาย่านเสียศักดิ์ศรีแม่
ปาดโธ่ลูกนี่แหม่มันจังสิเฮ็ดให้พ่ออายคนถึง
พ่อเอ้ยนางยังเบาว่าบ่เอาไปขอเสาเพิ่นไว้ เพิ่นไว้เดือนสิบสองปีสิมา จังให้เพิ่นมาใหม่เด้อพ่อเด้อลูกบ่ตกลงใจปะตานางยังบ่พร้อมบ่ยอมเข้า ห่วมพิธีให้เศร้าไว้ จังสิดีพ่อ เอ้ย